ปกรณ์ปอกสายไฟเพื่อจะเอาทองแดงไปขายนะคะ ทุกคนนายช่างเขาทำผลิตขึ้นมาเองนะคะ แล้วทำยังแล้วทำยังไง
ดีไว เจาะรูให้พอดีสายครับ แล้วก็เอาใบมีดฝังลงไป แล้วก็
อ๋อใบมีดอยู่ตรงนั้น
อ่าแล้วก็เอา สายไฟแหย่แหย่เข้ามาให้มันผ่านใบมีด แหย่เข้ารูข้างหลังเนี่ย
โอ
ผ่าน้ใบมีดขึ้นมาอย่างนี้
โอ้
แล้วก็เอาครีมจับปลายไป
ครีมทาหน้าเอ้ยไม่ใช่
ครีมจับปลายแล้วก็ดึงอย่างนี้
อืม
ดึงออกมา นี่แล้วก็ หาร่องมันอะร่องไหนวะ
อ๋อมันมันมันผ่านใบมีดมาแล้ว
ใช่
แล้วแล้ว
เนี่ยมันก็จะ
อ๋อแล้วก็จะทำให้เราแกะง่ายขึ้น
ใช่เราถ้าเราใช้ใบมีด เฉือนไปกระโต้มันจะเข้าเนื้อสายไงแล้วมันก็ทำให้เรา นี่ยากใช่ไหมงี้เราก็ดึงเลยนี่ฮะ
ว้าว
มันจะเป็นวิธีเฉพาะ แต่เดี๋ยวนี้ที่ลอกมันก็มีขายแต่ว่า
ผมแกะ ผมแกะเป็นสัปดาห์ดูพี่เขาทำแป๊บเดียว
มือสมัครเล่น มือสมัครเล่นใช้แบบนี้มันก็เราไม่ได้มีเยอะเราไม่ได้ทำทุกวัน
อืม
มันก็จะประหยัดต้นทุน
อันนี้ อันนี้แบบฝอยเหรอ
ใช่แบบฝอย
แบบฝอยกับไอ้ไอ้เส้นเส้นเดียวๆที่เราขาย
อันนั้นราคาน่าจะแพงกว่า
อันอันกลมๆอ่ะนะ
ใช่แล้วแบบฝอยน่าจะถูกกว่า ไม่รู้เหมือนกันต้องต้องคนที่เขา ชำนาญ
นี่ค่ะทุกคน
ที่เขาทำประจำ
เขา แกะอันนี้แกะเมื่อไหร่นะเมื่อคืนเหรอ
แกะเมื่อวานประมาณสองชั่วโมง
นี่ค่ะแบบฝอยนะคะเมื่อวานจำหน่ายไปแล้วได้ประมาณเอ่อสามสี่โลครึ่งเนาะ
อืม
เมื่อวานสี่โลครึ่งแต่ว่าเป็นแบบ ทองแดงกลมๆนะคะอันนี้แบบฝอย แบบฝอยกับไอ้นั่นมัน
ราคาไม่เท่ากันหรอกถ้าบางร้านเขาจะซื้อแพงแบบกลมแพงกว่าแบบเส้นอ่ะ
แม่นเหรอ
เส้นใหญ่แพงกว่าใช่ แต่บางร้านเขาก็ซื้อเท่ากันไม่รู้เหมือนกันว่า
อืม
ยังไง
แพงกว่ายังไงก็ว่าผมว่าก่อนซื้อรวมไปเลย
ใช่ไหม
นี่แล้วก็
อันนั้นคือแกะยัง
ไม่ไหนดูสสายแข็งอยู่ไหน
จุงล่างเอาไปเทเลย
ฮะ
ไปแข็ง
สายแข็ง
นั่งไหนนั่งนี่เหมือนกันเหรอ
อืมอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าลอกเราจะแยกไว้
สายสายแข็งแบบไหนมิ่ง นี่เหรอ
หือ
ไม่มีอยู่ข้างล่างอะล่างสุดเลย
อันอันนี้ก็เป็นมีทองแดงในนี้เหรอ
นี่นี่สายแข็งจะเป็นสายอย่างนี้
ไหน
เนี่ยที่มันลวดเส้นเดียว
อ๋อ
อันนี้แกะง่ายนี่
อืมลวดเส้นเดียว มิ่งจะชอบแกะเส้นแข็ง
โอ้ อันนี้คือแกะเสร็จแล้วบอเนี่ย
อันอันนี้เสร็จมันมีเปลือกแต่เปลือกเปลือกอย่างเดียว
อันนี้เป็นเปลือกนะคะเปลือกเมื่อก่อนขายได้เนาะเปลือกมัน
เออเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วเมื่อก่อนนี่ขายได้
นี่ อันนี้อันนั้นน่ะ
อันนี้อันนั่นคืออะไร
ไม่ใช้กับอันนั้นเลย
ได้ได้ใช้ได้
แต่มันมีแข็ง